รีวิวประสบการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของผมใน Honkai Star Rail เปิดมาก็เจอกับ Canon in D จากนั้นก็เจกาฟกา และ Turn Based โบรเนียแฮกเกอร์ Turn Based <coughs> เจ๊ เบาๆเบาๆ เจอฉันหน่อยเป็นไง ไม้บ้องกู้โลกบรูนี่ยามุรุเทมินีอาเร ดันเฮงตันเหิง ดันเหิง ดันเฮงดันหัน อะไรก็แล้วแต่ น้องมีนา Turn Based ฮิ ฮิเมโกะ
Never let you go is why I did them all.
Turn Based ความเท่นี่มันอะไรกัน Turn Based คุณปู่สุดเท่ที่มาพร้อมกับไม้เท้าคู่ใจ เวลหยาง ที่ตอนนี้เลิกผลิตเกมแล้วมาขับรถไฟแทน จะว่าไปที่นี่มีอะไรแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งนะ ทำไมคนที่นี่เขาถึงไม่กระโดดกันนะ หรือเป็นเพราะเราอยู่ในอวกาศ และแรงโน้มถ่วงของรถไฟที่มีความพิเศษอย่างนั้นเหรอ โอเคช่างมันเถอะ สิ่งสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้สำหรับเกมค่ายนี้ แร่ธาตุโซเดียม แชมพู คนอะไรชื่อเหมือนยาสระผม หนุ่มหัวทองผู้เยือกเย็น เจอราดเอ้ยเจอผาด เมืองที่มีชีวิตชีวา story หลัก ที่ตราตรึงใจ โบรเนีย พอดีกว่า ร้อนไปหมดแล้ว มาม่า คลีหัวเหลือง พระเอกมาแล้ว กล้าทำแฟนฉันเหรอ พวกแกไม่รอดแน่ สวัสดี Berserker ฉันคือ master ของแก จะว่าไปนี่มันตัวอะไร ไฟจราจรพูดได้ นะนะ นี่มัน Herrscher of Ice Herrscher เหรอหรือจะสู้ไม้บ้องของฉัน อย่าได้ใจให้มันมากนัก เจ้ามนุษย์ นี่ฉันมาได้แค่นี้เหรอเนี่ย ยังไม่ได้สารภาพรักกับเจ๊คาฟก้าเลย อ้าว นี่ฉันยังไม่ตายเหรอเนี่ย ที่นี่ที่ไหนกันนะ เจ๊ครับ เจ๊คาฟก้าอยู่ไหมครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะพ่อหนุ่ม ที่นี่ไม่มีเจ๊ของแกหรอกนะ งั้นเหรอ ไม่มีเจ๊หรอกเหรอ งั้นฉันขอตายดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนไอ้หนุ่ม แกโชคดีมากนะ ที่แกได้มาเจอกับฉัน เพราะฉันคือเทพยังไงล่ะ และแกก็ได้รับบัฟพระเอกมา เอาละทีนี้ไปหยิบหอกโง่ๆอันนั้น แล้วไปจัดการกับบอสซะ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่สน ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง ที่ฉันออกเดินทางมา ก็เพื่อตามหาเจคาฟก้าของฉันเท่านั้น คนอื่นจะเป็นยังไง ฉันไม่สน โอ้โห ไอ้นี่ เป็นเอาหนักนะเนี่ย วางใจได้เจ้าหนุ่ม ชะตาได้ลิขิตเอาไว้แล้ว ถ้าเจ้าปราบบอสตัวนี้ได้สำเร็จ เจ้าจะได้เจอเจของเจ้าอีกแน่นอน จริงเหรอ โอเค ไปลุยเลย หลอกง่ายดีจริงๆ ไอ้หน้าหม้อเอ้ย พระเอกมาแล้ว วางใจได้สหาย ฉันจะจัดการมันเอง มันไปไม่ได้ ฉันฆ่าแกไปแล้วนี่ ฮ่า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 แกไม่รู้อะไรซะแล้ว เพราะฉันคือพระเอกยังไงล่ะ พระเอกไม่มีวันตายเว้ย ท่านราชาหิน โปรดมอบพลังให้แก่ข้า I will have order มิโฮโยะทำเกมสดใสสดใสสักเกมเนี่ย มันจะตายไหมฮะ จะไม่ฆ่าตัวละครสักเกมเนี่ย มันจะนอนไม่หลับหรือยังไงอะฮะ เป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยฮะ ชอบทรมานคนเล่นเนี่ย ฮู้จบแล้วสินะ จบบ้านมึงสิ แม่กูเพิ่งตายอีห่า เย้ ในที่สุดก็จบสักที พวกเราไปเลี้ยงฉลองชัยชนะกันเถอะ มึงก็อีกคนนึงดูหน้าเขาสิ มันใช่เวลาไหม และนี่ก็คือประสบการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของผมในเกม Honkai Star Rail ต้องบอกเลยว่า ผมจับมายำเละไปพอสมควร ก็ถ้าขัดใจคุณผู้ชมตรงไหนก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เกมฟรี ยกเว้นเสียว่าคุณจะเต็มใจเติมเอง ก็ตามสไตล์เกมค่ายนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน ม้าไปทีหลัง พาม ไปละเจอกันสรุป นี่มันตัวอะไรกันแน่เนี่ย